อีกประมาณ30วิครับผมอัปเดต phase ที่1 phase ที่2ครับ
ครับผม ยังฟาร์มกันอยู่นะแน่มี recheck หลังต้นไม้เป็นไง reflex วัยรุ่นไหม
วอร์มมือต้องบอกว่า M16 นี้3ซีซั่นล่าสุดอยู่มา3ทีมนะ เนื้อหอมไหม
เคยอยู่
FW Sharper แล้วตรงนี้มาจบไอ้จริงๆ Sharper ก่อน
ชาร์เปอร์ด้วยใช่
FW แล้วจบที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทีเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยชาโอ้แล้วไม่ได้เซ็นรถออกพี่บอม
อ่า
ตกไหม
โอ้ตกไหมตกไหมไม่รู้แต่เขาเอาสุดแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเหลือเชื่อ วาลดัตมากักแต่ไม่ได้เตรียมเซตรถออกครับผม
แค่นั้นแหละ เอาครับแล้วมาติน
เฮ้ย
เรียบร้อยได้ไป2เลยครับตรงนี้สำหรับมาติน
ไอ้หนึ่งนะ
2
เนี่ยคิวฟิต2เลยเหรอ
2เลย2เลยฮะ
เอาแล้วท่านผู้ชมมาตรงนี้เวเข้ามาโดนไหมโอ้โหมีรถช่วยไว้แล้วเป็นมาตินนะ first blood แรกครับ ระเบิดลูกนี้มาไฟผมบอกเลยว่าโดนเคาะมาจากข้างหลังระเบิดตก
โอ้เรียบร้อยเฮ้ยสี่แซก เฮ้ยสี่แซกมาเกมนี้โอ้เธอมาได้ถูกเวลาจริงๆครับ โอ้โหกลายเป็นว่า อ๋อนี่คือเหยื่อเหรอเหยื่อล่อเหรอ
ล่อซื้อเหรอ
ดีนี่แทรป แกล้งงึกงึกงักงักแล้วเก็บไป3งี้เหรอ
ไม่แล้วไม่เท่าไหร่คือเฟสแคนวันนี้วิกฤตจัด
โอ้หลอกว่าออกช้าแต่ที่ไหนได้เพื่อนรออยู่ใต้เนินแต่ต้องดูฮะมีเฮลมารออยู่แล้วด้วยเหมือนกันเฮลบอกเอ๊ะเสียงอะไรนะอยากเล่นด้วยเหลือเกิน
ผมว่า ไม่หลอกนะ
ไม่หลอกหรอกครับ
misplay จริง นะครับผม
เมื่อกี้ผมบอกเลยมีคนกำหมัดแน่นอนอะ
โอ้มีล่าสุด
<laughs> กำหมัดไม่อะไรโหลดนมรอเลย
โอ้โหโหลดลอยนะ
โหลดนมรอเลย
เฮ้ยเข้าหัว
2 ลิตรอุ้ยคิมมี่ เขายิงทุกทีมจริงๆนะชาร์เปอร์
เดี๋ยวนี้ปืนเขาแม่นนะทุกคนเลยอะไม่ใช่แค่คิมมี่
ใช่ใช่ครับ
เอาเลยกันท่านผู้ชมมาเฟส2มีศพให้เห็นแล้วครับ3ศพครับผม มาดูฝั่งนี้กันบ้างอินฟินครับผมอยู่ใกล้กับเมจิบุลาซิโอเลือกเล่นหลุมตรงนี้ในเฟสที่2ไม่สวยเท่าไหร่นะครับฝืนเล่นไป
ใช่ครับ ก็เป็นเนียนะครับผมเล่นยาวๆ
ไม่รู้ว่าจะกลับมาลงวันไหนนะสำหรับเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
100 200 200 เมตรครับเกือบ
อ๋อใช่ใช่ฮะ หัวเฉยฮะโอ้โหแล้วเป็นจังหวะที่แบบกระโดดลงรถอ่ะ
คือ เราไม่ใช่ full auto ตลอดนะแท็บแท็บแท็บแล้วค่อย full auto
ใช่
ท่านผู้ชมอันนี้คือ skill play นะ skill การยิงเลย
ล่าครับผม C7 ครับผมยังจุ่ม blue zone อยู่นะเมื่อสักครู่นี้
เอาหามุมยิงให้ได้
หาเหลี่ยมยิงอยู่หาเหลี่ยมยิงอยู่แล้วเบบี้ไม่ได้เจอหลาครับผมนี่ไงยิงหลายที่โอ้ยเมจิก หรือเปล่าเข้าไป
โดนเลย
แล้วเข้าไป reset เพื่อนแบบนี้อินฟินเอานะฮะ
ระเบิดลูกนี้มีลุ้นด้วย
สั้นไป
สั้นไหมล่ะ
โอ้โห พอดีครับมึงลุกขึ้นมา
ปั๊มเลือดไม่ทัน
คือมันสั้นไปก็จริงแต่ว่าเรื่องมันน้อย
แล้วไกลมากไกลมากแล้วหนูซี่กดน้องบีมาจากเกมโดนระเบิดสั่นนะสั่นมาแล้วลูกนี้แล้วเซียวโดนอีกหนึ่งเมจิกวิกฤตแล้วท่านผู้ชมครับผมอินฟินน็อกแค่คนเดียวฮะ
พอดี ใช่ครับผมเอ็กโคยังไง จะเอาได้หรือเปล่าโปสโมกไปก่อนครับผมมุมนี้ฮะหนูซี่โอ้โห จุกๆเลยนะระเบิดลูกนี้
เอาละครับเข้ามาเล่นใน smoke แล้วจะกวาดเก็บงานก่อน
โอ้อินฟิน
แล้ว IQU ไปโดนใครครับผมโดนระเบิดน็อกดาวน์ไปกอจนี่โดนมาเจ็บหนัก
เอา หาไม่เจอ
แอคโค ยังไงตัวไกลจะน็อกซ้ายมาแล้วลาซิโอโดนเก็บไปก่อนทางซ้ายเนี่ยเล่นกับ smoke จุกมาเปิดโหมด hip fire ไหม ระเบิดย้อยถึงนะน่ะ
ว่าไปเมจิก
ไม่ kill feed ไม่ขึ้น ลุ้นจัด ท่านผู้ชม
ระเบิดลูกนี้ถึง
หยอดเลย โอ้โหยิงไปเอาแล้วก็ทันนี่น็อก
อ้าวนี่ไง ถึงจริงๆครับผมแล้วเก็บไป1เลยฮะ เอามีการ แล้วสวนไป2 เลยเอ็กโค
เฮ้ย อินฟีนเข้าทีละคนไงพี่บอม
ใช่
เอาไม่โดนเฉย
เอาใกล้ไปใกล้ไป วันนี้เก็บไปครับผมแล้วยัง
เอาเกมพลิกเหรอ
ไงเอ่ย จากที่จะปิดเขาได้นะแล้วไหลมาสโมกกำลังจะหมดครับผมเหลือประมาณ10 วิ
เฮ้ย
เอา2-2แล้วดูเขามาชิดหน้าเนิน แต่ถ้าเขา reset กันกลับมาได้นี่จะเกมจะเปลี่ยนหรือเปล่าไม่เปลี่ยนแบบนี้ไม่เปลี่ยนอินฟิน
จบ 16ความเลือดได้1-2เมละไม่ไหวฮะอินฟินครับผมช็อตนี้
เรียบร้อยครับ จะไปปิดเขา
โดนเขาปิดเฉยเลย
โอ้โห ปากแครี่ครับผม นี่ฮะแดกเกอร์ที่น่าจับตามองนะครับผมแต่แครี่คือมาเล่น pro scene แบบ คือเป็นครั้งแรกนะ ก่อนหน้านี้คัดเข้ามา
เล่นอยู่ในการคัดเลือก อินฟินนะผู้ชมฮะ ละเอียดไม่พอนะจังหวะเดินใส่ศัตรูฮะ
ใช่ครับ
ตรงนี้กันก่อนครับโอนิกทิ้งโบดไว้หนึ่ง อย่างด้านหนึ่งแชปปี้ครับผมใช้ M4 ฮะเก็บทูเซกน็อกดาวน์ไปโอ้ทูเซก แต่ไม่ได้เล่น2เกมเลยเลยครับ
เด่นๆก็จะเป็นเมนเดสนะ ของ 89 89แหมดูนักเลงเหลือเกินนะตรงนี้โอ้ยแล้วมาตินได้หรือเปล่าแหมวินทอเรสผู้เล่นคนสุดท้ายของเฟสแคนนะครับผมเจอตัวแล้วครับแต่ว่ายัง
เฮ้ย
ไม่ดีพอให้น็อกดาวน์ครับให้ออกจากเกมนะครับผม
ใช่ครับ มีตัวบ้านให้เล่นด้วยกับเฟสแคนต้องภาวนาให้วงกลับเข้าโพนะครับไม่ได้กลับนี่คือออกไม่ได้เลยฮะ
คิมมี่ครับ
คิมมี่ปิด MG โคออกจากเกมไปเมจิกเหลือคนเดียวครับ
ใช่ครับผมเช่นเดียวกันกับด้านของเฟสแคนเหมือนกันครับ
ครับผม
ชาร์เปอร์ครับไปโดนน็อกดาวน์มา1ครั้งก่อนหน้านี้นะแต่ว่าสุดท้ายก็ reset กันกลับมาได้นะครับผมแล้วได้มา1 kill ด้วยฮะ
โอ้ได้ช็อปเพลินเลยครับที่ชาร์เปอร์ได้จอดเล่นนะกล่องไม่ต่ำกว่า4กล่องฮะ
ใช่ครับผม
EQ หลบเล่นอยู่ครับมุมนี้ ขยับเยอะไม่ได้ครับโอ้แล้วเขา control พื้นที่เขาเมเปิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ
ใช่ครับ
บุรีรัมย์พื้นที่สวยกลางวงแล้วเป็นบอสซ่าโดนน็อกดาวน์จากมาแคลรี่ไป แคลรี่สัมบอสซ่าจากเกมครับผมจังหวะไหลเข้ามาฮะของ KOG โอ้นี่ไง
โอ้แล้วล้อมมาแล้วจังหวะนี้โอนิกจะเอาได้หรือเปล่าโอนิกเป็นคนที่โซนพื้นที่ได้แข็งแกร่งที่สุดนะตั้งแต่ที่ผมเห็นมาในการยืนโซนโอ้ยแล้วข้ามไปจังหวะนี้เอ่ยอาร์มไปได้เบบี้มาเหมือนกันครับผมแต่เจ้าเกิร์ไปได้แจสเปอร์ครับเจฟ
เฮ้ย
อย่างครับผมเจ้าเกิร์ไปได้ป๊อปฮะ
โอ้ MSC ก็มีปัญหาวันนี้
อ้าวแล้วโอนิกไปโดนจากข้างนอกครับผมน็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันครับแล้วไทเกอร์ไปได้ M16 ไทเกอร์เก็บก็อดดาดไป
หมด
เรียบร้อยคุณจำเกมหนึ่งได้ไหมที่โอนิกตั้งรับอยู่4ทีมอะ แล้วเอาชนะได้อะเกมนั้นอะ ผมบอกเลยว่าการยืนโซนของโอนิกคือดีมากนะครับผม
ดีจัดนะอูแต่ชาร์เปอร์ครับผมมาเล่นไล่เก็บ MSC หนึ่งทีมครับ
ใช่ครับเอดีทูต้องขยับออกซ้ายไปก่อนนะฮะเจ้าเกอร์สเปรย์ไปโอ้โหแล้ว รถระเบิดหรือเปล่า
ผมว่าไม่น่าไหวแล้วเราต้องจอดนะครับ
เมื่อกี้นี่คือโดนพื้นหมดเลยนะไม่งั้นนี่อาจจะระเบิดได้นะครับผมบักกี้
แต่ข้างหน้ามีใครรอรับไหมต้องจอดแล้วครับ NC2 MSC วันนี้ก็เป็นวันที่ไม่ดีนะครับ
ใช่ครับ
มีแค่10กว่าคะแนนในเกมนี้และ NC2 เหลือคนสุดท้ายด้วยครับ ชาร์เปอร์นี่เล่นได้อย่างเดียวนะพี่บอมนะวันนี้ทั้งวัน
ใช่มาตั้งแต่วีคที่แล้วแล้วและนี่ไงตีไปได้ทางด้านของแจสเปอร์ครับผม
แวมไพร์กระชับพื้นที่มาจะปิด 4-7 เพื่อเล่นง่ายในวงต่อไปจะเล่นแค่ทีมเดียวทางซ้ายครับ ต้น
เป็นทีมที่เล่นขอบวงทุกเกมนะฮะ
ครับผม
ว่าลายเซ็นการเล่นชัดเจนครับ 47 Gaming
เป็นสุรอดครับ ต้องบอกว่าโซนดีอยู่อ้าวแล้วเอ็มชลบุรีจบอันดับที่14โดย
เอา
EQ คนสุดท้ายเหมือนกัน <laughs> เหลือคนเดียวฮะ
โอ้ ใช่ครับผม
น่าจะโดนเข้าข้างหลังด้วยเลยครับแบบนี้
เอลครับ อีก5คิวไปแล้วนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ ไดฮาร์ด แล้วกดมาขาด1เม็ดเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นเจอหลาดเจอ EQ พอดีครับผมตามไปติดๆเลยครับผมแต่ว่าถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับ5คิวนี้
ใช่ครับผม
ชาร์เปอร์5คิวไปแล้วครับผม
โอ้โห
จบวันนี้นี่ต้องรอดูนะว่าจะเป็นบางเกิกเฮลหรือว่าเต็มที่จะได้ที่1ของวันไป
ต้องรอลุ้นวง ใช่
นะอุ้ยติดหัว
อุ้ยติดหัว
ยอดหญ้าแหวกยอดหญ้าเข้าไปโดนหน้า
โอ้โห
ของลาเวนคอ
ยิงแบบนี้กันบ่อยนะเงี้ยท่านผู้ชมนะจังหวะจะดึงออกเนี่ย แล้วได้มาครับผม วงอัปเดตเข้าโพไป
เอ็ดครับ ข้าวโพดนี่อร่อยเหาะเลยนะผมบอกเลย
หรือออกหาวดัตหน่อย
คือที่เราเห็นบ่อยๆจะออกซ้าย ซ้ายล่างเนี่ยหาแวมไพร์
แต่เข้าโพเต็มที่เลย
เต็มกราฟผมบอกเลย
เต็ม entertainment สวยจัดบางเกิดว่าไง โอ้โหอยู่ในโพ
เกิด ใครที่อยู่ในโพนี่คือสบายๆแต่ว่า วาระก็ขยับได้ครับขยับเร็วนะว่าโซนโบสถ์เนี่ยไม่มีคนเล่นแล้ว
ถูกต้อง นะครับผม
สล็อตครับ 47 เกมมิ่งแล้วแวมไพร์ไหลมาตรงไหนเอ่ยเป็น 25 ได้มิเตอร์ต้าไปก่อนแล้วโอ้ล่วงเลยฮะโอ้โหทูสต็อปเจอออนไลน์24ครับผมแล้วเจไปได้ทูสต็อปเก็บคิวสติลไปครับวินทอเลสได้ลาเวนคอร์มาอีกหนึ่งเหมือนกันครับผมและลาเวนคอร์โดนโอ้คิวสติลโดยลาสไตล์โอ้ใครยิงน็อกไม่ได้คิวหมดเลยนะเจอคิวสติลไป2คนติดครับผมแวมไพร์
โอ้แล้วดูมาพี่บอมมาไหลเข้ามาจังหวะไหลหมดเลยนะที่น็อกดาวน์ท่านผู้ชม
ได้ครับ
แล้วหามุมอยู่ชาวเวฟก็ผมเหลือแค่2คนครับแวมไพร์ยังไม่มีคิวครับปวดสโมอง1ลูกไปก่อนหูย
แน่นตับ บอกเลย
41 คนแล้วเป็นไมโลให้เฮจอใส่เมกะไมล์ได้ครับกลางทุ่งเลยแบบนี้ไม่รอดเลยครับเมกะไมล์ฟอลโล่ตามรถคันของชอปเปอร์ลากมาเลาะ27 17 ล่วงหมดเลยหาย
ไม่รอดโอ้คู่
เหลือ1คนคือไดฮาร์ที่ถึงหลุมครับ
ใช่ครับผมไมโลไปได้ INJ ครับคิวซิลมาแล้วล็อบบี้ไปได้เฮลชอปเปอร์
ระเบิดลูกนี้ไม่รอด
ได้มาคิวซิลมาเหมือนกันครับผมตรงนี้โอ้โหทีมแฟดยิงน็อกไม่พักเลยแต่ว่าเหมือนจะได้แค่2คิวหรือเปล่า ไม่ได้ด้วยล็อบบี้เอาไป
เฮ้ย
โอ้โห ยิงน็อกไป3ได้มา1
ช็อก
โอ้โห
และคิวหนึ่งนี่มีผลนะ
จริง บันเทิงเลยครับ
โอ้แล้วใครยังอยู่นอกวงอยู่เปล่าอะ
เมื่อกี้นี่แวมไพร์โดนไป2น็อกแล้วก็ทีมอื่นมา kill steal นะเมื่อกี้แฟดได้ไป3น็อกโดน kill steal ไป2ฮะ
ใช่ครับผม รอดูวงเท่านั้นนะท่านผู้ชมครับ
อังเกิร์กเหรอ
วงเข้าบังเกิดอีกเหรอ
70 แต้มเหรอ
เป็นไปได้นะ
4 เกม70 แต้มนี่โหดจัดนะผมบอกเลย
2คิวครับผมวางก็แล้วเป็นมอร์แมนนะเฮดช็อตใส่ออนไลน์24ได้ครับ โอ้แต่พื้นที่ตรงนี้ยังอ่านไม่ออกนะวงจะดีดไปที่ไหนฮะถ้าหลุด บ้านใดบ้านหนึ่งแล้วเป็นทีมนั้นอยู่เนี่ยออกยากนะครับ เป็นคุณสีล่างมาของทีเซอร์โดนด้วย
อุ้ยโดนหัว
แล้วติดกำแพงเลยครับติดหน้าต่างไหลเข้ามาแวมไพร์อยู่หลุมข้างนอกแล้วไม่ได้เดี๋ยววินทอเลสระเบิดมายังไงแล้วชูเวฟเฮดช็อตใส่เอ็มพอร์ได้
เรียบ เวฟเก็บเอ็มพอร์ตไปเลยครับผมช็อตนี้ฮะแล้ว IQU ระเบิดไปแลนสลอด อ๋อเป็นสโมกเพื่อนครับ
ครับผมเดี๋ยวเชื่อนะ
ใจหมดเลยฮะ ตอนแรกไม่เห็นชื่อนะผมขออภัยแล้วมาตินบอกสโมกไปอีกหนึ่งไม่ให้ได้ของ
ไม่สโมกเน็ต
เอาเป็นเนตนะผมไป
แม่สลับกันมั่วเลยนะ
คือไม่ให้47เซตตัวเลยนะตรงนี้สำหรับวอร์ดัส
เฮ้ยเจ็บด้วย
นี่ไงอีกหนึ่งลูกหายไหม
แต่สล็อต
หาย
หาย ต้องโดดมาชุบเพื่อนแล้วนะท่านผู้ชมสโมกโปะมา
อุ้ยแล้ววงดีด
แล้ววงดีดกลับมาหาทางด้านบุรีรัมย์แวมไพร์
หา แวมไพร์บุรีรัมย์
บอลจะต้องเข้านิดนึง
ดีดออกจริง
มาตินได้คิวแล้วสล็อตจะเกมผมชุบไม่ทัน บางเกิดแล้วจะมูฟยังไงบางเกิดถามก่อน
วนล่างเลย วนล่างเลยผมบอกเลย
โอ้แล้วดูพื้นที่ดิที่จะไปโล่งไหม
นี่ไปเล่นเดี๋ยวดูทัปเปอร์น่าจะอ้อมไปแยมโลเล่นแยมโล
โอ้โหยามโลโดนหลังเข้าอีกนะโอนิกครับท่านผู้ชมมาแล้วระเบิดของโชเวฟว่าไปเก็บน้องเก่งโต้ได้อีกหนึ่งคนครับ
ใช่ ครับผม
บุรีรัมย์บ้านสวยนะ
แต่ดูด
แต่ต้องอย่าให้เสียออกจากเกมหรือว่าโดนชาร์จเลย
ข้อเสียคืออะไรไหมดูดระเบิดจัดเลยฮะตรงนั้น
มันมีหลายหน้าต่าง
ใช่ครับดูดระเบิดจัดเลยครับบ้านนี้กับหลุมที่เขาเลือกเล่นครับ บุรีรัมย์ตอนนี้34แต้มนะครับผมเกมนี้บวกมาอีก1เป็น35
ครับ เดี๋ยวดูกันนะท่านผู้ชมฮะวอลดัตข้ามยังไงฮะเหมือนวงนี้ได้เล่นอยู่แล้วคูณ4ของเอครับผมสเปใส่โอนิกออกไม่ได้แล้วมันโล่งนะพี่บอม
ใช่ครับผม G7 ก็ไม่ต้องขยับนะเสียดายที่ไปโดนมาตินเก็บนะครับผมเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
แต่ว่าวินทอเลสก็นิ่งพอครับนิ่งพอที่จะลากแรงมาได้อย่างน้อยๆบวก1แต้มแน่นอนครับตอนนี้
น็อก ผมว่าต้องน็อกสักคนแหละสโมกไม่น่าไหวครับผมกับ 2-3 ก็บอกตรงนี้แล้วเก่งโซ่ได้คิวมาเป็นนัตลี่จังหวะขับรถเข้ามาใส่ท่อ แล้วเจ้าเกอร์น็อกได้ของหนึ่งคนจากเก่งโซ่แล้วเก่งโซ่ปิดเจ้าเกอร์ไปเลยฮะ
นี่ฮะ
มาตินไหลมาวาวดัตโดนไดมาจากทีมแฟนและสลับปืนมาช่วยไว้ทัน
โอ้โห DBS เอ้า
อุ้ยทีพีเอส ภาพตัดมาตรงนี้เฉยเหลืออะไร
แล้วเอ้า
คืออะไร
เดี๋ยว
คือตรงนี้ส่องตรงนั้นยิงแล้วมาตินโดนน็อกได้จากโจเซฟผมถามจริงเอริกปิดโจเซฟไปแล้วทีมแฟดจบ11เลยครับ
โอ้ถือว่าเป็นช็อตสวยๆของทีมวอลดัตเลยนะครับผมถึงแม้กล้องจะไม่ชัดก็ไม่เป็นไรนะฮะโอ้โหแล้วทีแต่คือเมื่อกี้เป็น kill feed delay มาตินเนี่ยโดนซัดมาแล้วก็เอ็นเวกับทีเตอร์เข้าไป trade ได้นะนั่นเองนะครับผมแล้วมิเตอร์ต้าเข้ามาอีกหนึ่งล็อบบี้โดนเอโซซิฟครับผมน็อกดาวน์ลงไปเขายิงกันยับเลยครับตรงนี้แต่ว่าดูฟุก6นอนก่อนครับผม
ใช่ฮะ ปาระเบิด
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ใส่บางเกิด
และออกมาระเบิดโดนมาอีกหนึ่งครับผม โอ้โหนี่ฮะอาร์มได้ไปอีกหนึ่งเก่งโซ่ได้เบวี่ไป
เก่งโซ่ ตัดภาพมา
ขอสักหนึ่งช็อตได้หรือเปล่าครับตรงนี้
แม่ขอกรึบก่อนกรึบน้ำก่อนตรงนี้
ขอหนึ่งกรึบก่อน
ท่านผู้ชมฮะอีกฝั่งหนึ่งเขายิงกันยับอยู่
โอ้โห
แล้วยังไงต่อขยับเข้ามามุมกว้างแล้วกันมุมกว้างละกันแวมไพร์ยังเล่นได้เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์อ่ะไฟนี้น่าจะเกิดขึ้นก่อนแล้วสเปย์ยัดหนึ่ง
หนึ่ง
ไม่น็อก
ไม่หนึ่ง
เอ้าแล้วเหลือเชื่อครับผมอามาจัดให้เลย
เอ้า แต่เก็บงานเลยครับผมตรงนี้ฮะ
เฮ้ยผมบางเกิกไดเข้ามายังไม่เสียน็อกดาวน์เลยพี่บอม
ใช่ครับผม
อ้าวน็อกจนได้จากมอแมน
นี่ไงคู่เลยไปคู่เลยกับลัสนายนะครับผมแล้วปาระเบิดไปตรงนี้ยังไงคำดีคำดีคำดีได้เบวี่ไปครับผมแล้วอย่างวันนี้อาร์มไปได้เบวี่โตเกมไปเหมือนกันครับผมเฮ้ยไดโหดเหมือนกันนะแต่ว่าตรงนี้จะขึ้นได้หรือเปล่าเรียบร้อยเลยหุ่นละหนึ่งอาร์มเหลือหนึ่งครับผมแล้วบางเกิดน่าจะ reset กันได้นะเพราะอยู่ขอบวง
ใช่ครับผมอุ้ยแต่วงต่อไปหนีนะ เอโตสิบได้คิวมาเป็นคำดีก่อนครับผมอาร์มยังไงนะผู้ชมฮะไดฮาร์ไปเก็บทูเซกออกจากเกมไปแล้วมอแมนที่จะใส่เมนเดสนะผู้ชมตรงนี้เก็บออกจากเกมเช่นเดียวกันครับมอแมน
ครับผม
10เป็นเฮลมี1คิวแล้วมาแคลรี่ไปโดนน็อกจากบุรีรัมย์ออนไลน์24อาร์มโอ้โหเฟดดีเลยขอไปแม่เก่งโซ่ครับผมโผล่มากลางทุ่งเจฟสวนหายเลย
อุ้ยเรียบร้อย 17 คนครับแต่เหลือ8ทีมเศษลืมเลยครับตรงนี้ โอ้โห
วงไหนอ่ะผมมองไม่เห็นวงอ่ะ
วงออกซ้ายมือ ล่างซ้าย
วงบุรีรัมย์เหรอ วงบุรีรัมย์เนี่ย
ใช่ วงไม่ลงไปอีก ใช่ปะ
นี่วงบุรีรัมย์
เออว่าวงบุรีรัมย์อ๋อวาวดัตเล่นได้บุรีรัมย์เล่นได้แล้ววินทอเลสไปได้อีก1คิว เฮ้ยวินทอเลสครับเกมนี้
เพจแคนถึงแม้จะออกต้นเกมแต่ล่ากเข้ามาอันดับ8มี rank point แล้วนะครับรวมไปถึงมี kill ด้วยนะเกมนี้2 kill
ต้องครับผม กลายเป็นว่าบ้านของวินทอเลสไม่มีใครไปยุ่งเลยนะ แวมไพร์บอกเสีย2แล้วไง หวานเจี๊ยบเลย
เหมือนกันอยู่ในท่อ เฮ้ยแต่ชเวฟจะเก็บวินทอเรสให้ได้เนี่ย
เวฟเห็นครับ แต่เขาอยู่ในวงนะฮะ เอดีเอเอครับผม มุมนี้
เฮ้ยแล้วปาระเบิด
ปึ๊บ
damage ติดไป
นี่ไงแล้วเพโตไปเก็บไทเกอร์ครับผม โอนิกจบอันดับที่8ไปครับ14 Alive ครับผม7ทีม ถือว่าทีมเหลือเยอะมากนะ
เอา เห็นระเบิดออกมาจากหน้าต่างงานนี้ชาเวฟวัดระยะเลยครับ ผมว่าวินทอเลสนี่หายได้ง่ายๆนะ ถ้าเขาปาแม่นอ่ะ
แต่มิสเตอร์ต้าพยายามจะหามอแมนอยู่ครับผมแล้วปาไปกรึ้มเรียบร้อยครับ
โอ้โหแม่นจัด
เหลือ6ทีมพอดีฮะตรงนี้ คือปาซ้ายแล้วไม่เจอปาขวาเลย
ใช่นี่ไง วินอยู่ไหน
ปึ๊บ
โอ้โหไม่ถึง
แม่
และมาแล้ว47อยู่ใต้บ้านครับผม วาวดัดข้ามมาได้แล้วอยู่ในวงเฮ้ยเกมนี้ผมทายวาวดัดเอาแล้วดิ
สุดยอดนะคุณเฟรม อุ้ยเอา
โอ้โหเปิดข้างมิต้า
มิสเตอร์ต้าเขาขมับเลยครับตรงนี้เอเนี่ยต้องระวังครับเขาคานมาแล้วมิสเตอร์ต้ายอดเอ้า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 35
เหมือนไม่ทันระวังนะเมื่อกี้
<laughs> โอ้89วินทอเลส
โอ้นอนอย่างเดียวเลยตรงนี้บุรีรัมย์รอวงแล้วลัสนาจะเสียฟรีเลยครับ
แต่มาเรื่อยๆครับได้2 kill ด้วยครับวินทอเลส
วงวอลดัต
เอาครับ อุ้ยเอา
ระเบิดตกไหมน่ะ
ปาไปแล้วเหมือนจะปาไปแล้วฮะ ทำไม่ได้นะครับผม
โอ้ยทะเลก็
โอ้วินทอเลสแสบจัดแต่ผมบอกเลย แต่โดนออกมาไม่ได้นะครับผมแวมไพร์รอล็อกอยู่
รวมไปถึงทางด้านวอลดัตด้วย
แวมไพร์ ใช่ครับผมแวมไพร์ล็อก2ทางเลยครับผมบุรีรัมย์กับทางด้านของ
อ๋อโรบิโตต้าเป็นระเบิดเก็บกิววี่แล้วลัสนาโดนเก็บไปในเกมไปเลยฮะอีกหนึ่งลูกย้ำไปที่เดิมกิววี่เรียบร้อยแล้วแถมออนไลน์24ไปด้วยเหลือจะเชื่อ
ฟอร์ดัส เรียบร้อย เรียบ โอ้โหต้องคานกลับไปหาเก่งโซ่ก่อนเลยครับผม เก่งโซ่ได้วินทอเลสไปเรียบร้อยครับจบอันดับที่6ไปครับเฟสแคน ถ้าเกิดว่า
เฮ้ย
47ที่นอนเนียนอยู่โดนเก็บไปนี่ไงวอลดัตมีโอกาสปิดไก่และเป็นไก่แรกของทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะ
โดนเก็บ ใช่เหรอ
8 kill ยังไม่ได้ไก่เลยตรงนี้
เฮ้ยจานเฟยเข้ามานะ
สุดยอด
เก่งโต้รออยู่เราไม่ชุบออนไลน์
ดูไม่ได้ครับเพราะต้องโดดลง ไม่ได้โอริโอล็อกขาดด้วย
ออได้ถือระเบิด 2
โอ้โหระยาไม่มีคุณเวมลาก่อนเก่งโซ่
เก่งโต้เดินออกไปไหนไม่ได้เลยฮะวงอยู่ที่วอลดัต ล็อกขาดแล้วไม่ให้คิว แล้วเรียบร้อยครับผมบุรีรัมย์จบอันดับที่4ไป4 เกมมีประมาณโอ้โหเกิน40คะแนนถือว่าโอเคแล้วครับบุรีรัมย์
ใช่ครับ เรียบไหมมาตีนฉีกออกมายิงใส่ชาวเวฟครับผม
วงสุดท้ายคือทางด้านแวมไพร์เดินสุดนะต้องเดินก่อน ออกมาปาดมาตินเก็บไหม เก็บไม่ได้โดนสเปรย์มาแล้วไม่มีตัวคอนเหรอตรงนี้วาลดัตแต่ทำได้ครับมาตินจากสโตนออกไปก่อน 1น็อก
โอ้โห มาตินบอกยังอีกเหรอ
เดี๋ยวตายจะซ้ำแล้วซ้าย
อะไรคิวสติลคิวสติลได้ด้วยเก็บเลยครับผมโอ้เป็นชเวฟสวนมา
เอา ถวายพานเลยนะวาลดัตถวายพานให้วาลดัตเลย
แล้วซัดกันมาตรงนี้ระเบิดเรียบร้อยซัดกันเอง
เปิดได้อ้าว วาลดัตไม่ต้องทำอะไรเลย
วอลดันดีสปอร์ตได้ไก่แบบมือไม่เปื้อนเลือดด้วย
โอ้ช็อตนี้ต้องบอกว่าช็อตสุดท้ายเนี่ยเป็นแค่มาตินที่เก็บได้1คน
แล้วโดน kill steal มา แล้วจังหวะเมื่อกี้คือไปยิงใส่เขาเขาปาระเบิดที่กำแพงแล้วโดนตัวเอง
โอ้จังหวะ โอ้เหลือเชื่อวาลดัตบอกเอ้าไก่แรกมาแล้ว
เรียบร้อยเอา ตอนแรกบอกเอ๊ะเหลือ5คนเหลือ4คนอยู่ดีปุ๊บแชมป์เฉย
กี่คิวฮะวาดัต
8 คิวครับผม
โอ้โห
ประมาณนะ